การที่รัฐบาลสนับสนุนนะครับการใช้รถ ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ด้วยมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ หรือ สามจุดห้า ก็ตามนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้ อี วี ในประเทศไทยนั้นเนี่ยมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเอ่อ market share การผลิตรถมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ ถ้าเราลงไปในรายละเอียดเราจะรู้ว่ารถที่ใช้เพื่อการพาณิชย์เนี่ยยังไม่ค่อยมีการเติบโตเท่าไหร่ เหตุผลก็คือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันมีข้อดีต่างๆ มากมายเรื่องประหยัดเรื่องเอ่อไม่มีมลพิษ แต่ในขณะเดียวกันรถไฟฟ้าแบบชาร์จนั้นเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาในการวิ่งและต้องชาร์จนาน เหล่านี้เนี่ยมันทำให้เป็นอุปสรรคสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะเอารถไฟฟ้าไปใช้ นะครับ เพราะว่าในเชิงพาณิชย์นั้นเนี่ย priority มันอยู่ที่งาน priority มันอยู่ที่ ลูกค้า เราไม่สามารถที่จะเลือกเวลาที่จะชาร์จ หรือ stage หัวชาร์จที่เหมาะกับเราสอดคล้องกับธุรกิจได้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้การเอารถไฟฟ้าไปใช้ในเชิงพาณิชย์นั้นเนี่ยยังไม่ค่อยกว้างขวางนัก สิ่งที่ UNEX EV นำเข้ามาตรงนี้ก็คือมาแก้ปัญหาที่เป็นจุดเรียกว่าจุดตายหรือจุดบอดของการที่จะเอารถไฟฟ้าไปใช้ในเชิงพาณิชย์ นั่นก็คือเราเอาเทคโนโลยีของการ swap แบตเตอรี่ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณแค่ swap คุณก็ไปต่อได้ใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีนะครับ นี่ก็จะมาแก้จุดบอดตรงนั้น แล้วก็ทำให้การใช้เพื่อการพาณิชย์โดยใช้แบตเตอรี่แบบสลับนะครับแบบสลับแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีการ swap นะครับของ u o t a ที่เป็นในเครือข่ายของเราเนี่ยก็จะมาแก้ปัญหาข้อจำกัดของของรถไฟฟ้าได้นะครับ โมเดลนี้เนี่ยมีความมั่นใจ จะเห็นได้จากว่าวันนี้เรามีพันธมิตร มากมายที่เข้ามาเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วพร้อมจะไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน สาม ปีเราก็คิดว่าโดยรวมๆของแบต swap station ที่ที่ที่plan ไว้มันก็น่าจะมากกว่าพันแห่ง ในทุกๆประเภทของยานพาหนะนะครับดังนั้นการลงทุนตรงนี้โดย UNEX EV บวกกับพันธมิตรนะครับในเรื่องของ charging station บวกกับแบตเตอรี่ที่ต้องใส่เข้าไปในระบบนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าใน สาม ปีน่าจะเกินกว่า หมื่นสองพัน ล้านบาท รถเพื่อการพาณิชย์อ่ะมันเป็นสิ่งจำเป็น มันไม่ได้เป็นหรูหราฟุ่มเฟือย มันเป็นสิ่งจำเป็น แล้ว การใช้รถไฟฟ้าเพื่อการพาณิชย์แบบที่มี swap แบตเตอรี่มาช่วยนั้นเนี่ยเพื่อลบจุดอ่อนทุกอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้ ได้ใช้ประโยชน์จากรถไฟฟ้าในแง่ของต้นทุนที่ต่ำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะช่วยเป็นการลดค่าใช้จ่ายของของธุรกิจ แถมยังได้ ความเป็น Green Company ได้ด้วย